Slowly kisses passing by the river.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม p v e r TH นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Export ของ Premiere Pro ยังไงให้มันชัดนะครับ ภาพไม่แตกเลยนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนนะครับมีคลิปไฟล์ต้นฉบับนะครับของผมก็จะเป็นคลิปที่ลงพรุ่งนี้นะครับผมเป็นเกมอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ลองดูนะครับเดี๋ยวรอดูได้นะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมนี่นะครับเป็น ไฟล์นะครับเป็นขนาด8จิกนะครับผมแล้วก็เป็นไฟล์ mp4 นะครับผม bitrate ก็ประมาณ 70,000 79,000นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลากมาเลยนะครับโอเคผมลากลงมาแล้วผมจะตัดให้มันเหลือประมาณ1นาทีนะครับผมเดี๋ยวผมตัดให้ประมาณ1นาทีนะครับอ๋อโอเค1นาทีไหมวะประมาณนี้อ๋อไม่ใช่นี่วะประมาณนี้นะครับ1นาทีโอเคนะครับผมลบละ นี่นะครับคลิป1นาทีนะครับผมจะใช้Ctrl M นะครับกด Ctrl M ไปนะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์อันนี้จะเป็นไฟล์ test 1นะครับผมโอเคพอเราได้แล้วนะครับขั้นแรกนะครับformat นะครับให้เลือกเป็น H264 นะครับผมส่วน preset ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเพราะว่าเราจะตั้งค่าเองทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ผมจะมาสอนแบบ Full HD นะครับผมหรือ 1080 นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม frame rate ก็ 60 นะครับผมอันนี้ก็ปกตินะครับผมไม่ต้องไปตั้งไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับผมตรงนี้ render at maximum depth นะครับห้ามติ๊กนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินสเปคนะครับผมถ้าใครที่คิดว่าคอมของคุณเนี่ยสเปคโคตรแรงแบบ CPU เนี่ย100 core 100 thread ประมาณนี้ <laughs> มันก็ไม่ถึงหรอกมันก็ต้องใช้ CPU ที่ core เยอะๆนะครับเพราะว่ามันใช้เวลา render ค่อนข้างนานนะครับถ้าใครคอมไม่แรงนะครับผมโอเคต่อมามาดูที่โปรไฟล์นะครับผมปรับเป็น High นะครับผมโอเคนะครับ Level นะครับเป็น 5.0 นะครับผม เนื่องจากไอตัว 4 จุดอันเนี้ย 4.2 อ่ะมันมีภาพแตกนะครับผมเท่าอันนี้คือเท่าที่ผม ตั้งค่ามานะครับแล้วก็ลองทดสอบมาด้วยตัวเองนะครับผมนะครับแล้วก็ศึกษาคลิปวิดีโอของคนไทยเยอะแยะนะครับผมแล้วก็มาปรับใช้กันนะครับผมนะครับต่อมาก็คือ bitrate setting นะครับผมแนะนำเป็นใช้เป็น 20 นะครับผม 20 กำลังดีนะครับผม ผมใช้ตามที่ YouTube แนะนำแล้วนะครับประมาณ 16 นะครับมันก็มีภาพแตกนะครับแต่ 20 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็น่าจะไม่มีภาพแตกแล้วนะครับผมก็แล้วแต่คุณภาพไฟล์ต้นฉบับของวิดีโอของแต่ละคนนะครับผมต่อมานะครับ bitrate encoding นะครับผมใช้เป็น VBR 2 part นะครับผมโอเคนะครับผมเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับส่วนโปรแกรมที่ผมใช้อัดก็คือโปรแกรม Action นะครับผมเป็นไฟล์ MP4 นะครับก็ ลองดูนะครับผมว่ามันจะ render เท่าไหร่อ๋ออย่าลืมอันนี้นะครับผม use maximum render quality ด้วยนะครับผมติ๊กด้วยนะครับผม อันนี้ลืมไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิป 1 นาทีนะครับ 144 เมกนะครับ Export ไปเลยนะครับผม เราก็จะรอสักครู่นะครับผม เพราะว่ามัน render ถึง 2 ครั้งนะครับ two part นะครับ เพื่อความละเอียดนะครับของวิดีโอเพื่อคุณภาพของวิดีโอของเรานะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ render เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยเขาไม่เรียกว่า render ดิ export นะครับ แล้วก็มาเปิดดูได้เลยนะครับผมที่เราexport เมื่อกี้นะครับ เป็น test 1นะครับ ก็เปิดดูนะครับ
นี่นะครับเราก็อยู่ตอนนี้เรามา
เราสังเกตได้ว่า
ดีอะไรดีวะจริงฉันอยากจะรู้จริง
ภาพมันครับมัน มีความชัด มากนะครับผม
นะ
ต้องรู้เก็บให้เกมนี้
เดี๋ยวก่อน
ถ้าเทียบกับไอตัว
มาแล้ว
ต้นฉบับนี่ก็คือชัดมากนะครับผมส่วนคลิปพวกนี้นะครับ
น้องอุตส่าห์มา
ไม่ได้ใช้การ render แบบนี้นะครับผมก็ทดลองไปเรื่อยนะครับ แต่อันนี้คือดีแล้วนะครับผมมันแบบแค่ไอคลิปพวกนี้นะครับ ไม่ได้ติ๊กแค่ two part เฉยๆนะครับ แค่ติ๊กแค่ไอ part เดียวนะครับผมนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนจุ๊บๆ